สบายดีนะทุกคนมือน,นีพบกาลินดาสาวลราหากก่างกระตื้นนอนนะทุกคนหน้าสดตื่นนอนก็นจะประมาณนี้เลยมือน,นี้นอนลินดาจะพาทุกคนไปอ่ะาไปทัวร์ไปทัวร์อ,อ้อมอ้อมบ้านอ้อมเมืองมือน,นี้นอนลินดานัดจองกับทางฮานใบเล้วก็ซือ้อก็คือซื้อกล้องนะทุกคนอ่าซื้อกล้องถ่ายวิดีโอตัวใหม่หักวันหัว เออรลินดายังบอกเลยว่าเป็นตัวใดเนาะตอนนี้ขอไปอาบน้ําแป่งตัวก่อนนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวจะออกไปส่งอายุยคิวรคลิปนี้เขาก็จะติดตามไปเบื้องําการวอลินดสีซื้อก้องตัวใดเนาะในการที่จะมาททย YouTube นะทุกคนไปไปกันเลยอันนะทุกคนตอนนี้ลินดกากะอาอาบน้าเนาะออกมาเป็นที่ร้อนเมื่อกี้นี่ไปส่งอายุอยบอกอสอลืมทางให้เบื้องมาบอกอสอ,อยูุ่ที่ลาวเป็นอะไรอะ เอาไว้ลินดาติดนน่เนาะติดนี่เดี๋ยวจะมาทายให้ทุกคนด้เบิ้งเนาะบอกขศอ,อ,อ่ายวนลราเนี่ยเป็นเออรใดที่จริงเขาเอินว่าคิวรถเออนีทุกคนห่อแล้วฮานไอเนิวเดอนี่ฮานี้เลยเนาะปะตอนนี้ลินดาเข้ามาทางในฮานเลยเดอตอนนี้เขาทายเนาะทากองอันนี้ก็คือฮานขาา่าประจำนะทุกคนฮานไอเนิยลยูดงโดกเออฮานนี่คือขาประจำของไอไซโฟนลินดา แต่กระทุ้ทุกคนเนาะที่เป็นมู่พากันมาซื้อยูนีเพราะว่าเพื่อนเอามาก็คือเป็นศูนย์ถ่ายเลยค่ะเจอถือได้เนาะเพื่อเอาผ้เทียบกันซื้อโดยสาวแม่แจ่ที่เวลาวน่ะเรียนดักไปเรียนแนะนำกันหานี้ทุกคนฮาอีกจังน้อยตอนนี้ก็ตื่นเต้นเนาะทุกคนเพราะว่าเงินเดือนเน่ะเอาเดือนนี้เอาเงินเดือนมาซื้อซื้อกล้องนะทุกคนเพื่อให้พี่น้องในเบื้องคิดที่มันงามขึ้นเลยค่ะ อันมันเป็นกล้องนน้อยๆนะไปลินดาไปทายูบาแล้วอันเมป้าพอลุงแม่ียงกระจิงบริอากล้องทุกคนมีมาแล้วลินดาใส่สร้างเป็นเจ็ดของดูตัวนี้ถ้าขอได้คืออันตัวนี้เลยเนาะตัวนี้เลยที่ามันมีไม้ในอย่งกล้องแม่างกล้องที่ครบเสริบ เดี๋ยวท่ามันนี้เราจะไปรีวิวให้เบื้องอีกตามหลังเนาะว่าการใช้งานน,านาั้นจังไหโน่นนั่นนี้ฮะนาะอันนี้ก็คือนี่นี่ทุกคนค่ตัวอ,อ่างไงตัวนี้มันกําลังกําลังดังเลยตัวนี้กําลังดังแหงอันนี้คือการลงทุนเนาะลงทุนเพื่อที่จะไปทายุบานห้ทุกคนโอ้ยขออินดาหันไปทายุบานแล้วเอาเวลาจาับโทรศัพท์ฮันถ้าจะตื่นกล้อง เออชีวาตผู้สาวไปยากอยงนี้แหละครับถูกใจกองก็เลยมาซื้อกองที่มานอนคนเเขียนบีบไม่อย่างไรนะ ไปาไนะปท่าอยู่บ้านเนอเขาตกใหญ่นองไง่าขตกให่อันนี้คือดันกับบนก็อ่ะมีีปินมามักำลังดังเลย คือไปเบิร์มาแล้วของเอนโมาติเเคยฟันกันแตก ตัวนี้ออมาก้อนนี่มันเป็นกล้องที่น้อยอเวลาถ่ายมันแกง่ายนะทุกคนขับวัดจะบริตกจ่ายเพราะว่ามันเป็นแบบหน้าหักแพงดิหน้าจจมีแต่ว่าสองนิ้วนี่หน้าจอมีแต่ว่าสองนิ้วนะเวลาถ่ายผู้สาวกะขับจะบริตกจ่ายกล้องไปที่บึ้งกรยัข้ามโฆษณาถ้ายังเห็นผู้สาว น,นี่เลยนี่จะเป็นแบตเตอรี่เปลนแบตตัวนี้เปลี่ยนอย่างไรบงตัวนี้เป็นอียงมาหุนนะ่ยเขอเออน้องเลนการับการสีใส่ซากมาห่อด้จักมือละ่ะ S <S นี้าอันนีน้จะเป็นขาตะกองไม้ตัวไม้นี้เขาว่ารีวิวว่าอันมันเสียงมันดีไงเวลาอันทายแล้วเสียงรบกวนมันก็จะน้อยตัวนี้เป็นตักนกวกีเซกงเป็นเอียงขอขๆเลยไมนชื่อเด็ก มันปิ้ง่อมันต,ง,นนตง,ง่ายเาโอ้ัเรวาสอ์น่เจอันหมด่นชมันนี่ก็จะประมาณนี้เลยเนาะราคาก็ดูที่สองืันเอ็ดเก้าร้อยบาท เงินเดือนเดือนนี้ว่าต้องไปหินอย่างแล้วมี่วันแล้วได้ได้กล้องแดบนี้มาพล้อกันได้กล้อตัวนี้เนาะมาไวแบบกันเต้ เราได้เอากระเป๋าไปก็เอาตัวนี้ปอดก็ได้นะทุกคนจุกโอ้แต่ว่านิ่มแห้งน,นิ่มแห้งแบนจะเป็นครีมแน่นสุอ่านี่ก็จะประมาณนี้เลยและจะมารีวิวการสายงานให้ทุกคนในเบื้องตามหลังเนาะมือน,นี้เฮาก็จะไล่เงินแล้วก็ออกไปหาไม่อยากกินมาห้อดห้องแล้วนะทุกคนกะ สีเพื่นให้เบ่งน้อยๆเนาะสีบอว่กมาหลายแล้วเพราะว่าตอนยูหานคกับเปิดแล้วมีมีลนดาเอาลงอันนั้นเนาะมีอันอายอัน,อนคนนึงมาความเมีลินดาว่าอันน้องลินดาอ่าพี่กลัวว่ามันจะออเวลาน้องลินดาใส่เก็บเอาออกจากเก็บอ่ะต้องระวังนะนะแบบนี้นะแบบต้องระวังนะเพราะไม่งานแล้วมันแบบ ทำลายกล้องเอออินดาก็ได้ไปยินมาว่าแนวนี้เนาะพี่คนไทยที่ที่ความนี้อโอ้ยเงินทั้งเดือนเลยเงินทั้งเดือนบอกได้เลยว่าเดือนนี้ก็คือกินข้าวจำกล้องจุกข้าวเหนียวจำกล้องจุกข้าวเหนียวจำกล้องอืมเอานี่ มีข้อเสียอยู่ก็คือคือมีข้อเสียมีข้อดีข้อดีไลายแต่ข้อเสียมันก็น,น้อยเดียวเนาะข้อเสียมันก็คือแบบเวลาที่แบบมันเท้าโมดแล้วนะก็มันก็สิแบบออกมาแบบนี้นะคันเท้า์เมียนบอดีมันก็สีแบบลายกล้องลายเลยอ่ะก็สีว้าวันน,นึงเนงเนาะเพราะว่าลินดาอันอันนั้นมาจิ๊บในนึงคางอันนี่ทุกคนนี่ นี่ไอนั้นเราบอกว่าเวลาใส่อันนี้เนาะเวลาใส่คลิปนี่นะความหมายเราน่าจะแบบนี้อ๋อนี่แล้วว่าเวลาที่แบบน้องลินดาเอาออกอะ่ะระวังนะกล้องมันมันอาจจะเสียได้แบบตอนที่เอาใส่เคปนี่นะมันต้องระวังนะทุกคนนี่ลินดาว่ามันต้องระวังทุกทางเละที่จริงนะอันนี้มันนุ่มแห้งมันนุ่มเนาะแต่ทางในของมันอะ่ะกนน็นุ่มนี่ ทางนายโครมันก็นุ่มนะทุกคนนุ่มเปลี่ยนซิลิโคนนุ่มแต่เขาว่าต้องระวังลินนามันต้องระวังถึงว่าซีไส้กระเป๋ามันต้องระวังเนาะแต่ข้อดีมันก็มีหลายมีหลายอย่างนี่เวลาที่ปื้ดมามันก็จะขึ้นแบบนี้เลยทุกคนนี่ทํามอดถ้าียนดามอดเนาะนี่กืดมอดนี่มอดแล้วมากะ มันก็นจะเซตเองเลยถ้าว่าเปิดนี่มันก็นขึ้นมาเองนี่ไปที่เบืองดินดานาอยอยากเป็นยูทูบเบอร์อยากเอาไว้ถ่ายถ่ายตัวเองถ่ายลูกทายหลานลงลงคลิปดินดกกนนากันแนะนําน้เพราะว่าดินดากรเฮ็ดมาได้ห้าปีแล้วดินดานว่ามันดีเลยทุกคนพอดินดาก,กับไปเบืองคลิปคลิปแรกที่ดินดาอันถ่ายลง ที่ว่าคิดน้าแต่มาหงหงอดินดาวะมันก็มีความสุขเฟอีกแบบนึงเนาะทุกคนเพราะว่าอันมันเป็นแบบเก็บความสนจใจคันว่าลินดาอายุแบบลายขึ้นลินดากระไว้เบิ้งตัวนี้ก็ง่ายๆเนาะทุกคนลินดามากว่านี้แหละตัวง่ายขอขอ,ขออนุญ,ญาตจี้จี้คิดในะคลิปนี้นี่ลินดาก็มีแต่จับยังนี้ไปเลยเออ อันนี้ก็คือข้อดีที่ลินดาตัดสินใจซื้อเนอะาะตัดสินใจเมือนน่อไงต้งเดือนเพื่อที่จะไปเอามันมานี่จะประมาณนี้เดี๋ยวไม่อยา่างทานกะสีมารีวิว,วให้เบื้องตามหลังแล้วก็มีที่คนหนึ่งถามลินดามาว่าลินดารู้สึกยังไงถ้าว่าลินดาทําคลิปไปแล้วมันยอดมันตกะนะลินดาบอกได้เลยเนาะว่าลินดาถึงเอามันสิขึ้นสิตกอะกับ,บ่เป็นอย่าง พราะลินดาชื่อว่าคลิปแรกที่ลินดาทายเนาะมีคนเบื้องแต่ร้อยคนทุกมเงเนี่ยคนเบื้องต้องซี่ห้าพันเป็นเมื่อนก็ถือว่าหลายก็เืิอเลขแล้วว่าเป็นอย่างเนาะลินดามีความสุขคือฮ็ดอันนี้อ่ะฮ็ดเพราะว่าตัวเองมักแล้วก็เก็บไปเบื้องในอนาคตลินดากะยังให้ทุกคนดีเบื้องอ่ะก็เห็นการเติบโตูน้องของเด็กน้อยคนหนึ่งไปพร้อมๆกันมันจะคืนซีลงกะว่าเป็นอย่างลินดาก็ไม่ได้ซีเรียดลินดาก็ถ้าว่า หาเงินหาคำนี่ลินดาขายเครื่องเนาะนี่เป็นของลินดาเนาะเป็นหัวเสือลินดากขายเครื่องไปพร้อมนี่เฮ็ดเวียกไปพร้อมนะทุกคนเงินเดือนเท่าไหร่ก็เอาผ่นสองพันสามพันรินดาก็เอาหมดเนาะบดเป็นอย่างมันทีิขึ้นที่ลงกะบดเป็นอย่างขอให้มีความสุขในทุกๆมือพออืมชีวิตนี้ชีวิตนี้เนาะลินดาความ,มีความสุขเนาะทุกคนมีความสุขดูแลพ่อแม่ได้ในในระดับหนึ่งพอนี่ทำมาเือิ่งอันนี้ต่อนี่ เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะแมมลินดามาและลินดาจะมาวิวการใช้งานให้ทุกคนในเบิร์เด,วเวเดอเพื่อฝ่ายที่อยากเพื่อฝ่ายที่อยากเฮ YouTube หรือว่าถ่ายรูปถ่ายหลานเนาะเก็บไว้อ่ามณ์ YouTube เก็บไว้เ,า YouTube, วเนาะแล้วลินดากะจะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนทุกคนเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยมีแต่กินขนม้มน,นี้เนาะก็คือหัวปิ้น อ่ะแล้วลินดาจะท่ายประมาณนี้คนในเบื้องเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเดอลินดาจะมาเฮ็ดคลิปอสอนวิธีกันสายและสำหรับคลิปนี้ลินดากราบขอขอบใจทุกคนที่ร่วงลินดาเนาะตั้งแต่ต้จนจนจบสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย